5, 4, 3, 2, 1, go.
พระสร้าง เมื่อกี้นี่พระทานเพิ่นบอกเลิกงามยามดีมาถึงแล้วพอดี ผู้ขาก็เฮ็ดตามพระทาน เอา เขาก็เคลื่อนไปเลยว่าซั่น ผู้เพิ่นว่าให้เคลื่อนไป ฟังความเพิ่นตัวเพิ่นพาเฮ็ดพาทำ เพิ่นว่าได้ฤกษ์พอดีล่ะเพิ่นว่า
เจริญพรญาติโยม มื้อนี้ข้าน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ สิพาพี่น้องมาเบิ่งผู้เฒ่าญาติโยมผู้หนึ่งเพิ่นเป่าแคน หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องแคน เสียงเพิ่นเป่าแคน เพิ่นเคยเป่าแคน เพิ่นเป็นหมอแคนนะพี่น้อง อยากให้เพิ่นโชว์ฝีมือเป่าแคนเบิ่งจักหน่อย อันดาพี่เด้อ เอานี่ละ เอาพี่น้องเชิญฟังเลย เสียงแคน เอาเลย เสียงแคน เสียงแคนพ่อออกเพิ่น ฟังเสียงแคนพี่น้อง แคนหาเบิ่งยากเลยหาฟังยากเลยพี่น้องญาติโยมเสียงแคน น่ะ ขอทาม่วนดีเว้ย เดี๋ยวฟังเพิ่นเป่าลำเพื่อนบ้านนี่พี่น้องญาติโยม เราเพื่อนขึ้นละ ม่วนเลยพี่น้อง เอาพ่อว่า เป็นได้พี่น้องม่วนบ่พี่น้องญาติโยม หาฟังเบิ่งยากหาเบิ่งยากเสียงแคนเสียงลำคู่มือเสียงแคนแคนโบราณเฮา เห็นว่าผู้ดีมาสันเข้าป่า เลยเอา แคนมาเป่า ญาติโยมก็หลาย พอฟังเสียงแคนแล้วก็มา ให้ญาติโยมเขากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องญาติโยมนี่คือเป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา พี่น้องญาติโยม ฟังเสียงแคนมันม่วนแล้วก็มา กินข้าวกินน้ำกันมาสันข้าวป่าพี่น้องญาติโยมสันข้าวป่าคือเก่า เอาให้ฟังเสียงแคนอยู่ทุ่งนา หน่อย คิดเอาซื้อคลิปฟังเสียงแคนอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องญาติโยมคลิป ข้าน้อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิขอ จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องญาติโยมไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้องญาติโยมขอบคุณหลายๆพี่น้องญาติโยมที่เข้ามาติดตามช่อง ข้าน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ทางช่อง YouTube หรือทาง Facebook ก็ตาม พี่น้องทั้งลาวทั้งไทยก็ไปได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องญาติโยม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิป
แซ่บบ่
ก็สิขอ
แซ่บบ่
จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง อายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีแก่ FC ข้าน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์แก่ผู้เข้ามาเบิ่งหรือผู้บ่เข้ามาเบิ่งก็อยู่ดีมีแฮงทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องญาติโยม พระ พี่น้องญาติโยมไป เบิ่งคลิปเฮ็ดคลิปตัวใดอีก